ครับ สวัสดีครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมด้วยครับ เข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ปลามันอยู่เลิกครับผม สำหรับไอ้ฝั่งนี้เลยพี่น้อง ที่มันกินขาดกินหลุดกันมีแต่รอนี้เลยเนาะพ่อ โซนนี้ครับเนี่ย เสียบจากโตสอง
สอง
นี่ครับ หมากใหญ่เลยพี่น้อง ต้องเสียบไปสองโตเนาะ ถ้าว่าตัวเดียวบ่ได้ดอก มันเห็นเบ็ดครับผม นี่ ไผเกาะจังได ฮะ เดี๋ยวลุ้นครับผม <laughs> นี่ครับ เกาะแบบประมาณนี้เลยครับ เกาะคือเบ็ดกบเลยเนาะพ่อ เกาะแบบนี้นี่ปลามัน ไอ้เหยื่อมันสิดิ้นได้เนาะพ่อ
เหยื่อดิ้นเลย
นี่ครับ มันสิดิ้นได้ครับผม เอา ยืนทางฝั่งเลยครับ โยนเลยครับ ตุ๊บ นี่ ปล่อยลอยบ่นี่ นี่ครับ พอเราปล่อยลอยครับผม <laughs> สูตรใดอยู่บุนี่ <laughs> เอา คิดว่าน่าจะกินน่ะ เพราะว่าคนบ่ทันเคยใส่ครับผม นะครับ เดี๋ยวมาเก็บเบ็ดเผียกครับผม <laughs> พอดีย่างไปตำเอาเห็ดเผิ้งเขาเลยพี่น้อง กำลังออกครับผม ย่างเลาะๆข้างป่ามานี่เลยครับ มาพ้อเห็ด <laughs> เป็นจังไดพ่อ เออ ปลาไปจะกินอยู่นี่ บ่มีหยังต่อยเลยบ่
น้ำมันกว้าง
เนี่ยปลามันบ่ได้ย่างแต่กลางใส่เนาะ บ่แม่นปลาน้ำไหลเลย เผียกบ่โยม
มันก็ซาก แล้วคือปะทาปล่อยอยู่ มันก็ปลาขะแยงน่ะ มันเหียบนี่นะ ปลาเนาะ
เขาขึ้นไปหาเห็ดถาเด้ นะครับ พอกันว่าถึกปลาเด้อพี่น้อง เลยครับ ถึกเบ็ดเผียกครับผม <laughs> โหดขนาดครับผม พอนะ ปลาตายเด้อพี่น้อง เบ็ดเพาะใหญ่ดิ
โอ้ มันอยู่เลิก โอ้ มันอันนี้ กินเลิก กินเลิกเนาะ
หาพ่อเก็บมาโลดพ่อ ครับเบ็ดขวดนี่บ่ถืกเลยครับผม ฝั่งพุ้นก็เงียบหมดนะครับ ฝั่งไอ้ทางตื้นๆ ครับผม ต้องรอฝนนะครับ เพราะว่าฝนมันตกบ่แฮงเด้อพี่น้อง ปลามันก็เลยบ่ห้าว พอดีพ่อเพิ่นปักหลักอยู่นี่ประมาณจัก อุ๊ย นี่เด้มัน พอดีปลาไอ้พ่อเพิ่นใส่อยู่นี่นะครับ 3-4 มื้อเลยครับ ปลามันน่าจะลึงนะครับ ฮูเบ็ดครับผม ต้องรอให้ฝนใหญ่มาก่อน จั่งค่อยมาปักใหม่ครับผม ไอ้ใหญ่ส่ำใดพ่อย่อมึง อุ้ย เอาแล้ว <laughs> ปลาไตครับผม โอ้ย บ่ใหญ่ดอกพ่อ พวกใหญ่ๆ บ่กินเลยน่ะ ปลาน้อยเบ็ดใหญ่เนาะ เคยยัง
โอ้ มันขึ้นเลย
รอฝนใหญ่ก่อนพ่อ อันนี้มัน พ่อใส่อยู่นี่ 3 มื้อเลย 3-4 มื้อแล้ว มันเคยยังบ่
ฮอดใส่เลย
กลืนเต็มระบบเลย
ฝั่งนี่เริ่มบอดหลาย บอนเหยื่อ
พ่อบอกว่ามันสิขึ้นคือปลาค่อแม่นบ่พ่อ
มันคือปลาค่อ
มันสิขึ้นคือปลาค่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าเวลามันตีเหยื่อน่ะ มันสิฟาดน้ำนะครับ
เวลามันตี ปลาหน่อย มันน้ำมันสะ เปี้ย ฝั่งนี้เล่นหลาย
ถ้าฮวกนี่กินดีเนาะพ่อ แต่ว่ามันเวลานี่เด้อพี่น้อง คือว่าเลยครับ เวลาถ้าว่ามันกินน่ะ มันบ่ยั้งเบ็ด บ่แม่นหยังดอก <laughs> เนี่ยปลามันตัวใหญ่เนาะ ใส่เบ็ดน้อยมันก็สิเหลือบ่พ่อ นี่ครับ ผลงานของพ่อเช้านี้ หานเบ็ดเผือกมาเนาะ
หน่อย นี่ครับ โพดเลย
ถืกเบ็ดเผือกเด้ครับ แต่ว่าใส่น้อยละ ใส่เมียโปมมันนี่เลยครับ มันอยู่นำโคลงนี่แหละ แต่ว่ามันบ่กินให้ครับผม สำหรับไอ้เบ็ดขวดเหยื่อไส้เดือนเด้อครับ มันมักเหยื่อดินบ่เนาะพ่อ จังเช่นฮวกอะ คันฮวกมานี่บ่เหลือดอกครับ แต่ว่ามันสิได้มันบ่เท่านั้นแหละเนาะ
มันขาดเบ็ด
เออ บ่ขาดกะ
ล่า
ล่า นี่ครับ มา ส่ำนี้ก็พอแล้วละ สิพัด อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบแล้วเด้อครับ ผลงานของเราเทิงเบ็ดเผือกเบ็ดลาวนี่ครับ <laughs> เต็ม 1 กิโลครับผม ไป บ๊ายบายครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเลยครับ ครับ บ๊ายบายครับผม เตรียมวิ่งเตรียมยางมายางคือน้ำนะ <laughs> ว่าแม่นมันจังกันนะ <laughs> เบ็ดกระสอบปุ๋ยหนึ่งครับผม